ยามใดเด้สิได้สบายบ้าง เซามีแฮงจักเทื่อ ยามใดเด้จั่งสิได้ปลดปล่อยเปลื้องใจเจ้าให้อยู่เย็น ไผบ่จักใจเจ้า กินสารหนูของเบื่อดอกนา ใจเจ้าเป็นผู้ฮู้ ตัวนั่นกะจุลเองนั่นแล้ว พี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งผญาบทนี้ความหมายสรุปใจความง่ายๆ ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะเหนื่อย เราจะท้อ เราจะอะไรก็ตาม จะงานหนักงานเบางานประเภทไหนก็ตาม สุดแท้แต่อยู่ที่ใจของเรา อยู่ที่ตัวของเราเอง เราเป็นคนตกแต่ง เราเป็นคนขวนขวาย เราเป็นคนเสาะแสวงหาทั้งสิ้น ไม่มีคนอื่นมาสามารถที่จะทำแทนเราได้ เพราะฉะนั้น เราทำผิดก็เปรียบเสมือนเรากินสารเบื่อหนูตายเอง ไม่ว่าจะเป็นการตายทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจก็ถือว่าตาย โดยการละพยายามก็ดี อะไรก็ดี ก็ถือว่าตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วว่า จิตใจเรานี่แหละเป็นตัวปรุงตัวแต่งตัวพินิจพิจารณา เราควรที่จะหันมาดูจิตดูใจของตัวเองให้ดี พิจารณา เขาเรียกว่า พิจารณาออกจากสิ่งนั้นเสีย มันจะได้สบาย มันจะได้ไม่โอดโอย ว่าตอนไหนเวลาไหนจะได้พัก ได้พักเหนื่อยสักที ถ้าเราไม่รู้จักพัก ไม่รู้จักผ่อน มันก็ไปเรื่อยครับ เพราะว่าใจมันคิดไปเรื่อย มันไม่ได้อยู่กับที่ มันดิ้นอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนลิ้นมันไม่มีกระดูก ใจมันก็ประมาณเดียวกัน แต่มันไม่สามารถที่จะเป็นตัวเป็นตนที่จะทำให้ได้ดั่งใจของมันได้ แต่อย่างนั้นมันก็เป็นการสั่งมือสั่งเท้าในรูปแบบความอยาก ความไม่พอดี ความไม่พอเพียง เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ต้องพิจารณาใจตัวเองให้ดี ค่อยๆ คิด ค่อยๆ ทำ แล้วจะรู้ว่า การบังคับใจตัวเองมันเป็นอย่างไร การบังคับความอยากมันเป็นอย่างไร มันต้องฝึกต้องหัดนะครับ ถ้าไม่ฝึกไม่หัดมันก็ไม่ได้ อย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากจะได้โทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งดังๆ หนึ่ง ราคา 20,000 30,000 นี่ เราต้องเข้าใจว่าเอามาเพื่อจะทำอะไร ถ้าเอามาแค่โทรหากันแค่เล่นไลน์เล่นอะไรปกติธรรมดานี่แค่ 2-3 พันนี่ก็ใช้ได้แล้ว แต่เผอิญว่าเราบังคับใจไม่ได้ บังคับความอยากไม่ได้ อยากอะไรก็คืออยากอวดอยากอะไรต่างๆนานาอยากจะทันสมัยอะไรแล้วแต่สุดท้ายไม่จบไม่สิ้น เพราะว่าอะไรโทรศัพท์มันไม่ถึงปีมันก็ออกรุ่นต่อไปละ ก็มีแพงต่อไปอีกก็ต้องแสวงหาดิ้นรนขวนขวายอีก นี่เขาเรียกว่าความไม่พอเพียง ใจจุลเองทำให้กายลำบากนะครับก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม